ดดีมาก ไปเลยไปเลย
ยังยังอีกเหรอ ยังไม่มาอีกเหรอ
อดทนไว้อดทนไว้นะเบจิต้า ไม่ไม่ไหวแล้วเฮ้ มาแล้ว ออกไปห่างๆซะเบจิต้าเดี๋ยวก็โดนลูกหลงหรอก
จะ เจ้าบ้าเอ้ยไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะหรือรีบจัดการซะสิ เจ้าบ้า
อย่า หน่อย โอ้ เบจิต้าหายไปไหน โอ้
ลงมือสิ รีบจัดการมันเร็วๆเข้า
เยี่ยมไปเลยซาตาน บางทีนายอาจจะเป็นผู้ช่วยโลก ตัวจริงก็ได้ บ้าเอ้ยอัดเข้าไปซี่เข้าไปเข้าไปเข้าไปเลย
ฉันฉันคิดพลาดไป พลังของคาคารอต ยังไม่พอหรอก
อะอะไรกันน่ะเป็นไปได้ยังไงอะ
จะให้รอไปถึงเมื่อไหร่ ไม่อยากขอพรข้อสุดท้ายแล้วงั้นเหรอ
ใช่ใช่แล้วท่านเทพมังกร ช่วยทำให้พลังของโกคูกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่าครับ
ได้อยู่แล้ว
งั้นดีเลยงั้นผมขอเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ปุปิริโตปาโร
ไม่ ไม่ไหวแล้ว
คุณโกคูพลังของคุณโกคูกลับมาเป็นเหมือนเดิมจากพรข้อที่สามหรือยังครับ
กลับมาแล้ว Thank you ดราก้อนบอล ฮ่า แกนี่มันยอดจริงๆเลยนะ ที่ลุยมาได้ขนาดนี้ด้วยตัวคนเดียว คราวหน้าเกิดใหม่เป็นคนดีซะนะ ฉันอยากซัดกับแกตัวต่อตัว ฉันจะคอย และฉันเองก็จะรับฝีมือให้มากกว่านี้ แล้วเจอกันนะ
คุณโกคู
คาคารอต
คุณพ่อ
ซุน
ไปเลย
เอาเลย จบสักที
เสียเวลาเป็นบ้าเลย เช่ ทำหน้าดีใจไปได้ แกนี่มันน่าหงุดหงิดจริงๆ
<laughs>